เข้าป่าหาเห็ดอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีเด้อ ขึ้นมาจากดำนาปลาลุงเอ้ย หาเลาะเบิ่งเห็ดกับน้องหลีดคือเก่า มากับน้องหลีดมาพ้อแล้วปลาลุงเห็ดละโงก ทางใดเนาะ อ้าว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นี่ดอกงามๆเลยปลาลุง เห็ดละโงก มันเห็ดละงากเด้อ
เก็บเก็บ เก็บเลยบ่
เก็บเลย
เห็นบ่คนมานไปหาอะไรกับมาน ได้สร้างมาถามฮัลโหล
มันอยู่ มันอยู่
ตาใดหัน
แล้วดำนา มื้อก็ดำอีกให้หน่อยตอนเช้าแล้วก็ย่าแล้วเลยบัดนี้
ปีเลย
ปิดอันจบการดำนา
ปกติไอ้ที่สองลุงยังมาแล้วนะหันดำเป็นหันเนาะ
เออมีปลาเอื้อยกับ อันปูเทน มาซอย เลาะไปหน่อยเทื่อ จะได้เทื่อมัน เทื่อพ่อ โชคดีสิบ่ได้เฮ็ดปวกบ่จัก มันฮ้อนๆอ้าวๆอยู่ได้ พออย่างอ้อยแล้วยังปวดอยากมาหาเฮ็ดได้เรานะมันงามเราอะเฮ็ดละโงกนี่ นี่เฮ็ดหาดนี่ เด้ดอกหนึ่ง หักตีนมันออก เฮ็ดอันนี้กินได้แต่มันจะขึ้นหน่อยหนึ่ง ได้ 3-4 ดอกแล้วรวมทั้งเฮ็ดหาด ป๊าดถูกเขาเล่างามมะลี
แล้วก็เลยค่ะ
โอ้โหหอดแจ้หวยบ่ ป๊าดไม่ได้ก้อยใหญ่เนาะลิด ผู้ แต่ก๊อกแต่กอเบิดเลย งามมะลีป๊าด ถ้ามันเขาเฮาเป็นอันนี้ห่วย
ได้ร้าย
โอ้ยปีนี้ละลายอยู่เด้อ เขามันเป็นแบบนี้ ผู้ แม่นเบิดเลยแต่หนาเที่ยงแล้วลงมา งามๆ แต่ก็ง่างก็ง่างอยู่ ดำแต่หัวปีมันสิเป็นแบบนี้แหละ คันดำสะนะ นานงามอีก นานขึ้นอีกคันดำสะ ดำแต่หัวปีคันเฮาตึงน้ำได้นี่บ่มีหญ้าเลยเห็นบ่ของเรานี่ เราตึงน้ำอยู่ หญ้าบ่มีสิทธิ์เกิดเลย เกิดก็บ่ทันเขาดอกเขาขึ้นก่อน งามงาม
งาม
เสมอกันฟึดเลย ได้อยู่ดอกเกือบ200ผู้จัก ไปต่อ ลงห้วยหาเบิ่งเห็ดกอ เห็ดกอปิ้งตำกะแซ่บแกงกะแซ่บ คันแนมได้มัน ได้หมากอันนะกินกับแกงหน่อไม้แซ่บไปหาดิคมๆนะ นี่ตัวหนานี่ตัวต่ำๆนะ เด็ดเอาแน่
ไปดีป่าลุงขุดจิหล่อ
พูดลองเบิ่งเนาะว่ามันตัวใหญ่ส่ำใด
มาหาเห็ด
สบายดีเด้อพี่น้อง ขุดจิหล่อครั้งแรกของปีนี่ มันสิตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใดเห็นแต่เขาเจ้าขุดแตกแตนเบิด โตละบาทเนาะเขาขายกัน
อันนี้นะ
ขุดจิหล่อขายไปได้ดิทาง
<laughs> ที่เสือจากโตเด้ได้หอดเช้าโตก็ยังดี
โอ้ย เบิดมือสิบ่ได้
ขณะคุณมันกระโนยังได้เนาะ
ว่าแต่งเลิกเติบเนาะ เออจิหล่อนี่เลิก เด้อปลาลุงเอ้ย
มากับสมุนไพรเอ้ย มากับเด็กน้อยบ่เด็กน้อยก็คือมาหน่อย จักหาว่าเอาหยังโอ้ย
เป็นปีอีกแล้ว
ใช่
นี่
มันปีกเลย
นั่นเบิ่งดูอ่ะ
อุ้ย
นี่แต่ปลาลุงเบิ่งใกล้ๆก่อนเบิ่งเอาขายันออกก่อน มันสิยันนี่ จิหล่อ
เป็นปีก
เทหน่อไม้เอาหน่อไม้ได้บัดนี้ปลาลุงเลย เห็นยังเอายังกินได้เอา
ทับเลยบ่
ซับเลยจ้ะ ตัวนั้นอันใหญ่เติบอยู่ได้ข้างในน่ะ
ตะตูดมันเนาะ
มันขึ้นเหี่ยวเลยก็มีตัวยาวๆมาแล้วก็เอาให้ในเด้อ โอ้แต่ตัวนี้แห้งอันใหญ่เติบเลยดิ นี่นี่นี่
ตูดมันบ่
ตัวนี้สิซับได้บ่ตัวนี้ ลองซับวางนี่ลองดูนี่
ใช่บ้างนะ
นี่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  ก็เอาแหนงมันก่อนก็ได้ เห็นบ่ดำๆ
ตัวนี้เขาจับจะตายมันจึงอะไรนะ
เขาเอาแล้ว ก็ลง เฮ็ดหน่อไม้ส้มดอกมันแน่ เจ้าบ่ดึงถึงลงมา
เอาอยู่วะ
แคมๆหวย มาจ้ะ
ถ้าเป็นมันสิบ่ลงน้ำบ่
บ่ลงดอก
หน่อไม้บ่ลงแต่เฮานี่แหละสิลงตอนนี้
ลงกับบ่เลิกปานใดนี่ ต้มกับกินกับป่นจิรอก็แซ่บ ต้มกิน มาจ้ะ แหนงเดี๋ยวเอาแหนงมานำตัวใดเกาะมันลง จกเอา ทอดขึ้นได้บ่ ได้แล้วเราจะซ่อมเนาะเจ้าผมมี ตัวใดอีกเจ้าเห็นน่ะ
เอ๊ะปวดหมูเอาแบบนี้ตาขึ้นได้ว่า มันจะเกาะหมดขาดวัดเลย เนี่ยนะ
ไงเจอเขา ได้บ่ บ่มีอีกบ่เนาะ เดี๋ยวพี่น้องดำๆทางใน เดี๋ยว
เอา
เตรียมพอกระเทินบ่
และมันนี่
หักแล้ว
มันก็ออกแบบ นี่ไงอย่างนี้วะ
แม่งบ่
คือเป็นยังไง
บ่ดอก
เด้งตัวนี้เขาต่างเติบ มันได้ตัวนี้
เออสินางท้า ใหญ่ใหญ่กว่าตัวนี้อีกบ่
อีสองอันคือได้หนึ่งเนี่ยเบิ่ง
ฮะ
สองอันคือได้
เบิ่งคือบ่เป็นตามี
ตัวนี้ง่าย
เอามีดปาดบ่
แต่ว่าจะได้แต่ปลายอะไรไปเดี๋ยวอันนี้
ได้บ่เนาะ ได้แล้วได้แล้ว <laughs> เพื่อสิได้เนาะมาให้เนาะนี่ ดึงแห้งๆมันอยากรุดแล้วล่ะ ได้แล้วอยู่ เพื่อสิได้อันบักใหญ่เติบเด้อแคมหางมาบักโดดปุ้ย เออสองอันเลยปะลุงเอ้ย นี่ได้มาแล้วสองอัน
ออกมา
เอาเอาปุ้ยเอาเอา
อ๋อ
ปุ้ยเด่นแพงเขาเจ้ามันเลย เขาเจ้าเมื่อบ้านเมื่อนอนบ้านไปส่ง
มาส่งแล้วก็พาปิดวิดีโอเพิ่น เพิ่นผู้ไต่ได้เพิ่นก็ไต่เพิ่นผู้ไต่ได้ลอยน้ำหัว
ซับเอามีดปาดเอา จะบ่นะ
อะไร
สองอัน ใช่ โอ้ยแค่ยามแรงซ้ำนี่ก็อยากเมื่อพ่อแกงแล้วเราดิ ได้ซ้ำนี่กันเนาะ
เออ แล้วถึงก็เขาแกงแล้วได้
จุ่มครึ้มนี่คือฝนสิมา ใช่ปะลูก ยกมือหัวช่องอันน่ะ
ตัวนี้เพิ่นสิเอามาได้
นี่จ้า
คนมาเอ็มจ้ะ เนาะ
มัน เมื่อต้มเมื่อเฮ็ดน้ำไม้ส่งก็ได้
หากินเป็นปานบ่มักก็อย่าได้ คำคมซื่อ
มีกระบยาคมนะ ไปต่อ ป้าเป็นแถวงามแถวลีดน้องลีดไม่เห็นเห็ดละงูกเหลือง ออกเป็นแถวอยู่ปะลุงเอ้ย
เฮาก็บ่ให้เหยียบมัน
นี่จะมาปลูกเลี้ยนไว้เนาะ เลี้ยนแถวไว้
เก็บได้บ่
เอาไปต้องออก นี่ เห็ดละงูกเหลือง เก็บเลยจ้าเก็บเลย คำว่าเนี่ยยังกำลังสูมเนาะ อุ้ยพุ่นจุ่มพุ่นพุ่นพี่พี่พี่นี่เห็นบ่ชม
อุ้ยมาสามอัน
อุ้ย โอ้ยดีใจเบิด แล้วท่านพอเออแล้วกันเลยอยากอุ้ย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 อยู่แล้วแถวนี้ เอ้าวันเมื่อวานเด้ไปกับน้องเนยยังได้เฮ็ดละโงกเหลืองบ่อนเฮาเก็บน่ะ
บ่
อ้าวมันยังออกลำ เก็บเกาหลีไปแล้วแต่ว่าเฮ็ดละโงกขาวเนี่ยบ่อยากค่อยออกลำปานใด เคยเก็บในหันนี่เงานะเว้ากันกับน้องหลีดใครเฮ็ดละโงกลีดว่ะ
บ่ได้
บ่แม่น ได้แล้วอุ้ย3ดอก4ดอกลีด อุ้ยนั่นยังมีไข่มันอยู่เห็นบ่
อุ้ย
นี่ยังมีไข่น้อยมันอยู่แต่เอาโลดทำบ่ได้ค่อยได้มา
นี่อันนี้
เดี๋ยวพอเด้อค่อยสิแคบเอาสองอันงามๆนี่ อ่ะเก็บนี่ก้อนนิด เก็บเลย พอมีไงบ่ เฮ็ดละโงกเหลือง ดอกน้อยเนาะเฮาได้บ่หันดอกใหญ่ นี่
อันนี้เห็นตะมุตะมิอยู่
นี่ อ้าว เหลือง ออกเป็นแถวกันนะเรียนกันจึดเลย
อุ้ยน่ะ
อิหยัง
น้อยๆนี่ก็มีอยู่คือ
<laughs> นี่น้อยก็มี
มาดิออกยังอยู่พี่เนาะ
ใครมันก็เอาหลุดนะ นี่ ขอไปส่องมึงไงเด้อแคมๆหวย เลาะมา จอมันออกไปแคมๆหวยก็มี กำลังจมกำลังเว้ากัน บ่น่าเชื่อว่ามันสิออกเป็นแปนนั่นนี่เนาะ บางทีบอลหกๆก็ไปตาออกอยู่ ถึงเฮาสิมาสวยแต่แบบความสุขดี ก็ยังเป็นของเฮาอยู่ <laughs> มันสุขบ่ดีก็บ่เห็น สุขดีแล้วต้องเห็น จนบานแล้วดิเอ้ยเห็นก็จนบานแล้ว นี่ เพราะว่านี่ยังจูมอยู่ได้นี่ เฮ็ดละโงก เฮ็ดละโงกบานเมา จะเลาะลงหดแคมหวยแล้ว แคมหวยกอไผ่นะ เอาคือกัน ดอกบัวใหญ่เป็นไดเก็บมาโอ้อีกแล้วป่าลุงสมงามแท้น้องลีด
มันคือบ่เห็นวะ
นี่นะเขาเก็บไปเนี่ยเบิ่งเด้อน่ะ อุ้ยนี่คือไข่มันน่ะ เก็บเอาลีดงามแท้ ดอกงามอหลี
ไอ้หนาวให้ละโงกบ่บ่ว่าซั่น ยังหาบ่เห็นให้ดอกตัวนี้โอ้ยนี่
ยกด้วยค่ะ
งามงาม
งาม
มันหอออกนี่
มันแบบ
มันก็ออกลูก
กำลังสีอันจูม
มันก็ออกลูกก็ได้
โอ้มึงเนี่ยกลัวเขาเคี้ยวเอาเห็ดตะงูก่อน ยังไปเบิ่งดู โอ้ย จุ่ม จุ่มเลยได้จักหลายๆจุ่มเด้เนาะ พี่ดอกบานมัน เห็นแล้วดอกบานมันป๊าดออกจน สิแคมหวย จนสิแคมน้ำคักแน่ ฮะ เฮ็ดกอหลายบ่ เออไปเบิ่งกำก่อน ปุดะบ่เก็บอีกแล้ว ไปเบิ่งเฮ็ดกอเทิงมีหมู่มัน
ดอกก็เห็นแล้วดอกค่ะ ดอก
เอาเลยจ้าเอาเลยดอกแดงๆ ก็ ตัวนี้มันเถาอะ เถาแห้งๆ อีหยังเนาะโอ้ยมันจะเฮ็ดขี้กระเดือน พอลงหลีดเราก็มักได้หาเห็ด
แต่ถ้าบ่ได้ดอกเราเห็นอยู่กัน
ได้อยู่บ่หลายพุ่นน่ะ แล้วเอามาให้เห็นบ่มื้อน่ะก็สองดอก
สองดอกก็ยัง
เห็นบ่น่ะดอกบานมัน
ไหน
ทางใดเนาะพี่ มาด้วยนี่แนมสักหนึ่งบ่ได้เห็นเนาะ นี่หยัง
โอ้ดี
มันออกมาฮอดพี่ใด
ถ้าคือเห็นเลย
มือ ออกแรกๆใหม่ๆนั่นเก็บเอา ออกจนว่าสิฮอดเหงาอะนะ ถ้ามันหวย บ่เจือนนี่ออกหลายกว่านี้อยู่ดอก เจือน
อีหยังวะ เฮาบ่เห็น
มันแดดอันตอบอันนี้แห้ง ขาวงามเลย เฮ็ดเอา
ได้อีกแล้ว
มันขาวเลย แม่นใครเฮ็ดนั่นอยู่บ่ เฮ็ดละโงกอยู่
เฮ็ดไปหอมเด้
เด้นี่ดอกหนึ่งงามๆนี่
เอาไปเห็น
กำลังพ้นจากดิน
งามเลย คือเฮ็ดก่อน
ถ้าเฮ็ดละโงกเขาวะแบบ เบิ่งดูค่ะคือเห็ดก่อคักแท้ เห็ดละหมาก สับออกมาแล้วหน่อไม้ไผ่ป่า เดินป่าหาเห็ดนี่ ป๊าดหน่อนี่แฮงก็ใหญ่เนาะลีด
ไม่เห็นกัน
ยามแลงนะ สามีเมื่อแกงเลยป๊าดหน่อน่ะแฮงก็ขาวลีดเบิ่งดู นั่นน่ะ เอาไหม ลงไปเอา
น่ะ ลองทำไมอ่ะ
แฮงบ่เอาก็อย่า
ยามนี่บ่ย่างเลยเนาะ
ปั๊บ บ่ได้มาเอาแหนงมันมื้อนี้
นั่นน่ะ
ยามแลงนะ ส่ำนี้นะ โอ้ย หมุนจนว่าก็ไม้หลอนพู้นแหละ หมุนเอา
นั่นแหละ บ่มี
ยามแลงบ่มีแนวนี้เลย อยากเบิ่งหน่อนี่นะ ว่าคือขาวงามแท้ เห็นแต่ยอดมัน เห็นแต่ปลายมัน นี่เด้ นี่ ตัวนี้ก็บักใหญ่นะ แต่บ่ได้เอา เนาะ ลายแหนงอีหลี กักสะอยู่ เฮาบ่มีไม้ข้อเกาะ พี่น้อง น้องหลีมาพ้อเห็ดไข่แล้ว จักดอกเนาะ สามดอก พี่น้องเอ้ย เขาบ่ฮู้ว่ามันออกอันนี้เนาะ
เฮาก็ยังบ่ฮู้
แล้วเฮากลับมาซื่อๆ เห็นสามดอกบ่ลุงเอ้ย
เก็บเลยค่ะ
เก็บเลยจ้า ตื่มใส่กัน จี่ตำป่นแซ่บ
หอม เห็นอยู่บ่ให้คัน
แม่นดอกหน่อยมัน เอาทองไปสิมาให้ บางได้นี่เห็นแต่ตีนมัน เขาเจ้าเอา เห็นแล้วบัดนี้เฮาลิด
เห็ดไข่
เห็ดไข่ สองดอกน้อย
ว้าย
มีดอกน้อยดอกหนึ่ง เก็บเอา โอ้ยมาน่ะกระสอบผู้เจ้าอยู่ เห็ดไข่ มา
ใส่ดอกน้อยมัน
เด้นี่ ดอกน้อย นี่ดอกน้อยๆมัน เขาบ่เห็นเนาะเขาบ่หัวมันออกกันนี่
นี่ดอกมันก็ตีมันนิดเดียว
ตีนหก พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเมื่อก่อนบัดนี้ กลับขึ้นเมื่อแล้ว